สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่จะพามาชมบ้านทำเลหนองจอกนะคะในราคาเบาๆแต่ได้พื้นที่คุ้มมากๆค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านณัฐวรรณนะคะซอยสังกสันติสุข18ค่ะตัวบ้านนะคะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะหลังได้ความเป็นส่วนตัวและที่สำคัญนะคะสามารถจอดรถภายในบ้านได้สูงสุดถึง2คันค่ะขนาดพื้นที่อย่างที่แจ้งนะคะว่าเป็น36ตารางวาฟังก์ชันนะคะจะเป็นขนาด4ห้องนอนนะคะ2ห้องน้ำต่อเติมห้องครัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้ามาชมฟังก์ชันด้านในกันค่ะบ้านหลังนี้นะคะแถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะแต่เนื่องจากบ้านนะคะเพิ่งรีโนเวทเสร็จเนี่ยทางผู้เจ้าของบ้านยังไม่ได้ลงในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ครบเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมให้นะคะหากใครที่สนใจบ้านหลังนี้สามารถนัดชมบ้านได้ค่ะอย่างที่แจ้งว่าราคานะคะเพียงแค่ 2,390,000 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนแรกค่ะซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะห้องนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือจะไว้เป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฟังก์ชันห้องครัวค่ะห้องครัวนะคะมีการ built-in เคาน์เตอร์ค่ะพร้อมกับติดตั้งนะคะหัวแก๊สระบบ2หัวค่ะมีฮู้ดดูดควันนะคะแล้วก็มีในส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะพร้อมใช้งานค่ะหลังบ้านไม่ติดใครนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำนะคะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะปูกระเบื้องเต็มนะคะห้องน้ำกว้างค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะชั้น2นะคะจะเป็นขนาด3ห้องนอน1ห้องน้ำค่ะต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะใกล้ตลาดหนองจอกนะคะหรือตลาดมีนบุรีใกล้กับบิ๊กซีนะคะโลตัสแมคโครหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลหนองจอกค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะคะใกล้กับนิคมลาดกระบังค่ะแล้วก็ใกล้กับโรงเรียนดังหลายแห่งเลยนะคะเช่นบดินทร์เดชา4หรือว่าเตรียมอุดมสุวินทวงศ์นะคะส่วนเรื่องของการยื่นสินเชื่อนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะทางเรานะคะมีบริการยื่นสินเชื่อให้ครบวงจรนะคะทุกขั้นตอนหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถส่งเอกสารเข้ามาประเมินวงเงินก่อนได้ค่ะใช้เพียงแค่สลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลัง6เดือนล่าสุดแนบคู่กับเครดิตบูโรค่ะไม่เกิน 3-5 วันทำการทราบผลนะคะบ้านหลังมุมนะคะพื้นที่ใหญ่ราคาไม่เกิน2.5 ล้านหาที่ไหนไม่ได้แล้วสนใจนะคะติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยคิดจะซื้อบ้านนึกถึงเราค่ะบ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ